My stomach hurts, man. Filling me up with all this negative energy and shit. Like,
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Whatever Club และนี่คือ Worth Your Screen Time Podcast ที่จะมาแชร์ซีรีส์และภาพยนตร์ที่คุ้มค่ากับ Screen Time ของคุณค่ะ ใน episode 2วันนี้เราก็ยังคงอยู่กับผลงานจากฝั่งเกาหลีใต้นะคะ แต่ว่าเปลี่ยนจากภาพยนตร์มาเป็นทีวีซีรีส์กันบ้าง โดยเรื่องที่แป้มจะเอามาแชร์ในวันนี้เนี่ยมีความเป็น underdog มาก เพราะแป้มรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเห็นใครพูดถึงสักเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะบนโซเชียลมีเดีย และเรื่องนั้นก็คือ Mad for Each Other นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการคืนจอซีรีส์ของนักแสดงจองอูในรอบ 7 ปีเลย ซึ่งใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะจำเขาได้จากบทพี่ขยะหรือซึเรกิใน Reply 1994 นะคะ คู่กับนางเอกสาวโอยอนซอ จากเรื่อง The Korean Odyssey แล้วก็ My Sassy Girl Version Remake ในปี 2017 Mad for Each Other เนี่ยเป็นซีรีส์จากค่าย Kakao TV ที่ปล่อยให้สตรีมแล้วทุกวันจันทร์ถึงวันพุธเวลา 3 ทุ่มนะคะ ในวันที่คลิปนี้ปล่อยเนี่ยน่าจะถึงประมาณตอน 9 แล้วเพื่อนๆก็สามารถไปตามดูกันได้นะคะ โดย Mad for Each Other เนี่ยเป็นซีรีส์ที่มาในธีมของผู้ป่วยจิตเวช ซึ่งถ้าใครเป็นแฟนคลับซีรีส์เกาหลีเนี่ยก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วว่าในทุกๆปีก็จะมีซีรีส์ธีมประมาณนี้ออกมาค่อนข้างเยอะเนาะ อาจจะแบบปีละ 1-2 เรื่องนะคะ อย่างที่ดังๆล่าสุดก็จะเป็น It's Okay to Not Be Okay ที่ซอเยจีเล่นคู่กับคิมซูฮยอน แต่ถ้าถามว่าเรื่องนี้มันแตกต่างจากเรื่องที่ผ่านๆมายังไง ทำไมถึงคู่ควรกับการดูนะคะ มันก็จะบอกว่าถ้าซีรีส์เกาหลีอะปกติอาการทางจิตเวชไม่เป็น way แบบแฟนตาซีไปเลย อย่างเช่นใน It's Okay to Not Be Okay ก็มักจะถูกนำเสนอเป็นแนวแบบสืบสวนฆาตกรรมต่อเนื่อง อย่างเช่นพวก sociopath หรือ psychopath ในซีรีส์แบบ Mouse หรือว่า Voice นะคะ แต่ว่า Mad for Each Other เนี่ยเป็นซีรีส์ที่นำเสนอประเด็นนี้ได้อย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ realistic ทำให้ผู้คนรวมถึงแป๊บเองก็ดูแล้วอินไปด้วยนะคะ รวมถึงได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับอาการทางจิต ซึ่งแป้งก็เลยคิดว่ามันเป็นซีรีส์อีกเรื่องที่นอกจากดูสนุกแล้วก็ยังได้ความรู้อีกด้วยนะคะ เนื้อเรื่องย่อเนี่ยเป็นเรื่องของนายตำรวจคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าโนฮวีโอ ซึ่งถูกพักงานอยู่จากปัญหาเรื่องการควบคุมอารมณ์โกรธ ซึ่งเขาเนี่ยมีเพื่อนข้างบ้านเป็นสาวชื่อว่าอีมินกยอง และอีมินกยองเนี่ยมีภาวะแพนิค OCD แล้วก็ไม่สามารถเชื่อใจคนอื่นได้นะคะ โดยทั้งคู่เนี่ยตอนนี้เข้ารับการปรึกษาจากจิตแพทย์ในโรงพยาบาลเดียวกัน แล้วก็ด้วยความที่เขาอยู่บ้านใกล้ๆกันอ่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหม ถ้าเขาจะแบบเดินสวนกันหรือว่าเจอหน้ากันบ่อยๆ แต่ด้วยความที่เขาไม่รู้ว่าอีกคนอ่ะเป็นเพื่อนบ้าน รวมถึงอาการของตัวเขาเองอ่ะ ทั้งคู่ก็เลยเข้าใจว่าอีกคนนึงอ่ะเป็นคนที่พยายามจะเข้ามาสตอกชีวิตหรือว่าพยายามแบบเข้ามาประสงค์ร้ายอะไรเงี้ย ไอความเข้าใจผิดอันเนี้ยมันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เขาทั้งคู่ได้มารู้จักกัน และนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่จะช่วยให้เขาได้เผชิญหน้ากับสถานการณ์แล้วก็อาการของตัวเอง แล้วก็ช่วยให้เขาเนี่ยสามารถมีชีวิตที่มีความสุขขึ้นได้ โดยนอกจากไอ้ความสัมพันธ์ที่น่าสนใจอันเนี้ยเรายังจะได้ติดตามด้วยว่าเหตุการณ์อะไรที่ทำให้สองคนเนี้ยต้องมาประสบแล้วก็ suffer กับอาการทางจิตทั้งหลายที่เขาได้เจอนะคะ ซึ่งจนถึงตอนเนี้ยที่แป้มดูประมาณตอน6อ่ะเขาก็ทำการเฉลยแล้วแหละว่าไอ เหตุการณ์ร้ายๆของทั้งคู่มันคืออะไรบ้าง แต่เขายังไม่ได้บอกว่าตัวละครเนี่ยจะจัดการกับมันยังไงนะคะ ซึ่งแป้มคิดว่ามันเป็นประเด็นที่แบบน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากๆเลย ถึงตรงนี้เพื่อนๆก็อาจจะเห็นในแววตาหรือได้ยินในน้ำเสียงนะคะว่าทำไมแป้มดูอินจังเลย ก็คิดว่าเหตุผลมันน่าจะเป็นเพราะ แป้มจริงๆแล้วเป็นเด็กจิตวิทยานะคะ เรียนจิตวิทยามาแล้วตอนนี้ก็กำลังจะเรียนจบจากจิตวิทยาจุฬา มันเลยเหมือนปลุกวิญญาณความเป็นเด็กจิตวิทยาในตัวเราขึ้นมาระหว่างที่ดูอะตั้งแต่ตอนหนึ่งอะแป้มก็รู้สึกว่าแบบเรื่องเนี้ยเขาสามารถนำเสนอข้อคิดแล้วก็ เนื้อหาที่เราอยากจะแบ่งปันให้กับคนอื่นในฐานะคนที่มีความรู้เรื่องจิตวิทยามาตลอด แต่ว่าเราไม่สามารถทำได้ แต่ว่าเรื่องนี้สามารถทำได้อย่างสร้างสรรค์ แล้วก็เข้าใจง่ายเอาไปปรับใช้ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่ง point ต่างๆ มันถูกนำเสนอในรูปแบบของ detail ที่แป้มคิดว่ามันน่าสนใจหลายๆข้อเลย ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยแป้มก็จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังสัก 2-3 ข้อ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครไม่อยากถูก spoil นะคะ ก็เช่นเคย แนะนำให้ปิดคลิปไปก่อน แล้วก็ไปดูซีรีส์ให้จบนะคะ จากนั้นก็ค่อยมาดูคลิปนี้ต่อว่าไอ้ detail ที่เราจับได้เนี่ยมันอันเดียวกันไหม หรือว่าใครมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็มาพูดคุยกันได้นะคะ โดยข้อแรกที่แป้มชอบนะคะ ก็คือโรคหรืออาการที่เขาเอามานำเสนอ ปกติในซีรีส์เกาหลีอะเขามักจะเอาโรคที่แบบไม่อยากใช้คำว่า mass แต่ว่าเป็นโรคที่คนอาจจะคุ้นหูคุ้นตาคุ้นชื่อมาบ้าง โดยเฉพาะโรคที่มีความแบบดราม่า dramatic มากๆ เช่นแบบ sociopath antisocial เป็นคนที่แบบมีภูมิหลังบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ว่าเรื่องเนี้ยพระเอกของเราอะป่วยเป็นโรค post embitterment disorder ซึ่งถ้าแปลง่ายๆก็คือเป็นโรคที่มีความขุ่นเคืองภายในจิตใจ แล้วเขาไม่สามารถ move on จากความขุ่นเคืองนั้นได้อะโดยเหตุการณ์ที่พระเอกเจอก็คือตอนที่เขายังเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แล้วก่อนจะโดนพักงานนะเขาเคยไปบุก จับพ่อค้ายารายหนึ่งกับรุ่นน้องของเขาอีก2คนนะคะ แต่ว่าในปฏิบัติการครั้งนั้นน่ะตัวเขาแล้วก็รุ่นน้องอ่ะถูกลอบทำร้ายทำให้ รุ่นน้องที่ไปด้วยกันอ่ะตอนเนี้ยป่วยแล้วก็กลายเป็นผักต้องแบบว่า ทำขยับตัวไม่ได้อะไรเงี้ย พระเอกก็เลยมีความรู้สึกผิดแล้วก็ความรู้สึกโกรธด้วย เพราะหลังจากที่ปฏิบัติการนั้นจบอ่ะกลายเป็นว่าพระเอกอ่ะถูกสั่งฟ้อง 11 ข้อหาในข้อหาเกี่ยวกับการแบบประพฤติงานโดยมิชอบ ซึ่งมันไม่ยุติธรรม พระเอกก็รู้สึกไม่โอเค มันในความรู้สึกทั้งโกรธ ทั้งรู้สึกผิด ทั้งขุ่นเคือง ทั้งแบบ หงุดหงิดอ่ะ มันอัดอั้นอยู่ในตัวของพระเอกจนณตอนเนี้ยพระเอกไม่สามารถควบคุม และปลดปล่อยมันออกมาได้อย่างเหมาะสมเนาะ ส่วนนางเอกอ่ะป่วยเป็นโรคอาการหลงผิดนะคะ หรือ delusional disorder OCD หรือว่า obsessive compulsive disorder หรือถ้าแปลเป็นชื่อไทยก็คือโรคยำผิดยำทำ แล้วก็ PTSD หรือ post traumatic stress disorder ก็คือภาวะเครียดหลังเหตุการณ์รุนแรง ซึ่งเหตุการณ์รุนแรงของนางเอกอ่ะก็คือเขาเคยคบกับผู้ชายคนหนึ่ง แต่ผู้ชายคนนี้จริงๆแล้วแต่งงานแล้ว ภรรยาของผู้ชายก็เคยบุกมาหานางเอก แล้วก็แบบมาพูดคุยกัน แต่คุยกันท่าไหนก็ไม่รู้ ภรรยาคนนั้นก็เลยเหมือนเอากาแฟราดใส่นางเอกกลางที่ทำงาน แล้วทุกคนก็เห็นกันหมดเลย หลังจากนั้นนางเอกก็เลยไป เรียกหาแฟนของตัวเองใช่ไหมเพื่อมาเคลียร์กัน แต่กลายเป็นว่าการเคลียร์ครั้งนั้นน่ะ แฟนผู้ชายกลับบอกว่าแบบพอเธอเป็นแบบนี้ แบบทำไมถึงไปเชื่อคำพูดของผู้หญิงคนนั้น ซึ่งจริงๆก็เป็นภรรยาของเขาเอง แล้วแฟนคนนั้นนะก็ยังเอาเหมือนคลิปที่ ตัวเขากับนางเอกเคยมีความสัมพันธ์กันมาขู่ว่าแบบไม่ให้นางเอกเลิกอะไรเงี้ย ซึ่ง แป้มคิดว่ามันเป็นประเด็นที่ดีมากๆที่เขาเลือกมาใช้ในการสร้างเรื่องครั้งนี้นะคะ เพราะว่า มันไม่ได้แบบดรามาติกเหมือนการสืบสวนสอบสวน แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงและกำลังเกิดขึ้นอยู่ในสังคมด้วยนะคะ มีคนหลายๆคนที่กำลังเผชิญเหตุการณ์แบบนี้อ่ะ แต่ว่าเขาไม่รู้ตัวว่ามันกำลังส่งผลร้ายกับเขาอยู่ หรือแม้กระทั่งคนบางคนเองอ่ะอาจจะกำลังทำแบบแฟนเก่าของนางเอกก็ได้ แต่เขาไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่เขาทำมันผิด แล้วก็ส่งผลร้ายกับคนอื่นอยู่ นางเอกก็กลายเป็นคนแพนิคไปเลยว่าตัวแฟนผู้ชายอาจจะตามมาทำร้ายนะคะ เพราะว่าเขาเคยถูกทำร้ายครั้งหนึ่ง แล้วอาการของนางเอกก็รุนแรงถึงขั้นที่ว่าแบบได้ยินเสียง ได้ยินกลิ่น ได้ยินกลิ่น ได้ยินเสียง ได้กลิ่น หรือว่าต้องคอยแบบว่าแกะที่อยู่ของตัวเองออกจากหอพัสดุ หรือไม่สามารถสั่งอาหารเนี้ย ไม่สามารถสั่งให้เขามาส่งของที่ห้องเราได้ ต้องไปส่งให้อยู่ห้องข้างๆ แล้วเราค่อยเดินไปเอา เพราะเขาไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับคนแปลกหน้า แปมรู้สึกว่าแบบอันเนี้ยมันเป็น detail ที่ ดู คาดไม่ถึง แต่จริงๆมันคือเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ แล้วก็มีคนกำลัง suffer จากเรื่องนี้ แป้งก็เลยคิดว่ามันเป็นการ raise awareness วิธีนึงที่ทำได้ดี ทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นว่า ไอ้โรค OCD อ่ะ มันไม่ใช่แค่ การเป็น perfectionist ในการจัดห้องหรืออะไรแบบนี้ มันมีผลเสียมากกว่าที่ หลายๆคนเข้าใจ นอกจากพล็อตเกี่ยวกับตัวละครหลัก2คนแล้วอ่ะ ในซีรีส์เรื่องนี้ยังมีการพูดถึงประเด็นทางสังคมอื่นๆ แล้วก็มีการนำเสนอพฤติกรรมทางสังคมที่ทั้งควรทำแล้วก็ไม่ควรทำให้เห็นได้แบบชัดเจน แล้วก็เข้าใจถึง cause effect มันได้ง่ายอ่ะ อย่างเช่นมันมีฉากหนึ่งที่ในอพาร์ตเมนต์ที่พระเอกกับนางเอกอยู่อ่ะ มีชาวบ้านคนหนึ่ง เป็นเพื่อนบ้านของพระเอกอ่ะเขามีงานอดิเรกเป็นแต่งตัวแบบเป็น drag ใช่ไหมคะ แต่ว่าในสังคม homogeneous หรือมีความเป็นหนึ่งเดียวมากๆอย่างเกาหลีอ่ะเขาไม่เข้าใจถึงความหลากหลายอันนี้ ไอ้เพื่อนบ้านพระเอกคนนั้นอ่ะก็เคยจะถูกชาวบ้าน เหมือนแจ้งตำรวจ จนทำให้พระเอกอ่ะจะต้องเข้ามาเหมือนแบบว่า เอ้ยยูจะแจ้งตำรวจทำไม ยูแบบแจ้งตำรวจไม่ได้นะ เพราะว่าการที่เขาแต่งตัวหรือการที่เขาแต่งหน้ามันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ซึ่งแป้งคิดว่ามันเป็นประโยคที่เราพยายามจะพูดกับคนในสังคมมานานมากแล้ว แต่ว่าหลายๆคนยังไม่เห็นภาพว่าไอการกระทำแบบนี้มันทำให้คนอื่นเสียความรู้สึกได้ยังไง แป้งก็เลยคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่ซีรีส์เสนอมุมมองนี้ในฐานะที่คนดูเป็นบุคคลที่3 เราก็จะเห็นทั้งคนกระทำผิดแล้วก็คนที่เป็นเหยื่อใช่ไหม เราก็จะเข้าใจได้ง่าย แล้วก็ทันทีว่าแบบอ๋อ ไอพฤติกรรมแบบเนี้ยมัน ทำให้คนนี้เขารู้สึกแย่ได้ยังไงอะไรอย่างงี้ เพราะปกติในชีวิตจริงอะ เวลาเราทำอะไรออกไปอะเราไม่ได้เห็นใช่ไหมเราว่าคนที่เราพูดด้วยอะเขากลับไปบ้านแล้วเขามีแบบ ความรู้สึกไม่ดีหรือกลับบ้านไปร้องไห้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าซีรีส์เรื่องนี้ทำให้เราเห็นปลายทางของการกระทำด้วย แป้งก็เลยคิดว่ามันทำให้ มันดีอะ ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรดี แป้งคิดว่ามันดีนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนไปดูจริงๆ และพอยสุดท้ายที่แป้งชอบนะคะ ก็คือเขามีการนำเสนอวิธีการฮีลสุขภาพจิต หรือว่าวิธีการจัดการกับปัญหาสุขภาพจิตแบบพื้นฐานที่ใครๆก็สามารถทำตามได้ หรือว่าใครที่แบบไม่ได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับจิตวิทยามาก ก็ยังคงเก็ตว่าอ๋อ ถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราจะทำได้ยังไงนะคะ อย่างเช่นนางเอกของเราอ่ะ เขามี อาการแพนิคครั้งหนึ่ง แล้ว สิ่งที่พระเอกสอนให้กับนางเอกก็คือสอนการนับลมหายใจ การหายใจเข้าออกช้าๆ แล้วก็นับเลข เวลาที่เราหายใจออกอ่ะ มันจะทำให้ร่างกายแล้วก็ความคิดของเราอ่ะมันค่อยๆ calm down ลง ซึ่งมันจะช่วยลดอาการแพนิคได้นะคะ รวมถึงเขามีการนำเสนอฉากเข้าพบจิตแพทย์ที่ดูแบบ เรียลอ่ะ เพราะบางเรื่องที่แป้งเคยดูอ่ะ มันเป็นแบบพระเอกเป็นเพื่อนกับจิตแพทย์ แล้วเวลาคุยกันก็เป็นคุยเหมือน แบบเมาเมาหรือว่าคุยแบบที่เราดูเราที่เราในฐานะเด็กจิตวิทยาดูแล้วแบบ อันนี้มันไม่ใช่ session ปรึกษานะอะไรเงี้ย แต่เรื่องเนี้ยมันแสดงให้เห็นจริงๆว่า session การเข้ารับการปรึกษาการบำบัดมันเป็นยังไงนะคะ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ใครหลายๆคนคิด แล้วมันก็ช่วยให้ทั้งพระเอกกับนางเอกอะได้ เข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วย ทำให้เห็นถึงผลประโยชน์ของการแบบเข้ารับการปรึกษา ซึ่งแป้งคิดว่าก็เป็นหนึ่งประเด็นที่ทำให้ ลด Stereotype หรือว่าภาพจำเกี่ยวกับการเข้ารับการปรึกษาหรือการเจอจิตแพทย์แล้วว่ามันเป็นเรื่องที่น่ากลัวเป็นเรื่องที่แบบ มีแต่คนป่วยเท่านั้นที่ทำได้ ซึ่งความจริงมันไม่ใช่นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ แป้มก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง Mad for Each Other ไว้ด้วยนะ เป็นซีรีส์สั้นๆนะคะ ตอนละ 30 นาทีที่ดูได้ทั้งครอบครัวแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลย ถ้าใครรู้สึกเหงา รู้สึกแบบอยากจะได้พลังบวกแป้มแนะนำให้ดูเรื่องนี้จริงๆนะคะ ก็ก่อนจะจากกันไป ถ้าอยากจะให้รีวิวหรือว่าพูดถึงซีรีส์เรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะคะ หรือว่าจะมาคุยกันใน Instagram นี้ก็ได้เหมือนกันนะ ในตอนต่อไปเราจะมาคุยกันถึงซีรีส์เรื่องอะไร รอติดตามกันได้ภายใน channel นี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย เจอกันค่ะ